สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก้ามีคลิปวิธีการทำมันหวานอบชีสมาแชร์ วิธีการทำง่ายมากๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าอร่อยมากด้วย สามารถใช้หม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดไร้น้ำมันแทนเตาอบได้ ก่อนไปดูวิธีการทำอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและช่อง YouTube ของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ นึ่งมันหวานจนสุกดี จากนั้นนะคะ บดมันหวานให้ละเอียด นำมันหวานที่บดได้ผสมกับนมอัลมอนด์ สามารถใช้ครีมแทนนมอัลมอนด์ได้นะคะ ผสมให้เข้ากันดี ใส่เกลือกระหยิบมือ นิดเดียวพอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ความเค็มจากชีสอีก ถ้าใครชอบรสชาติออกหวานหน่อยนะคะ สามารถเติมน้ำตาลทรายได้ แต่ก้านนะคะจะไม่ใส่น้ำตาลทรายค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วตักใส่ถ้วยฟอยล์ โรยหน้าด้วยมอสซาเรลล่าชีสนะคะ ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ นำไปอบใช้ไฟบน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานาน สิบ นาที ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ